มีใครรู้จักปูชนิดนี้ไหมทุกคน แต่บ้านฉันเรียกปูหินนะคะ ปูที่มันอยู่ภูเขา เป็นปูภูเขา กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะ วันนี้ก็จะทำเมนูอั่วปูหินนะคะ รู้เคยได้ยินไหม อั่วก็เหมือนห่อหมก แต่ว่ายัดใส่ เอาเครื่องยัดใส่ในตัวปูนะคะ วันนี้แม่ก็จะมาช่วยทำโดยการที่แกะปูออกจากกระดอง แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ แต่กูก็มีหน้าที่ตำเครื่องพวกนี้แล้วก็ทำนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือข้าวเบือนะ แล้วก็จะใส่เป็นหมูสับ แล้วก็ใส่มันปูที่เราแกะไว้เมื่อกี้ แล้วก็เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรส เกลือ น้ำปลา ปลาน้ำปลาร้าแค่นั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำข้าวเบือที่กูใส่น้ำแล้ว ก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ตำให้มันเข้ากันไปให้เป็นเนื้อเดียวกันให้มันเนียนๆเลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะเอาไปยัดในกระดองปู ตอนนี้แหละกูกำลังงงว่ากูจะใส่ตัวไหนดี ตัวไหนมันคู่กัน ตัวไหนมันเป็นตัวเดียวกัน ไม่เป็นไรก็ใส่ใส่ไปเห็นไหม ไส้ทะลักออกมาเลย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้ที่เหลือ เราก็จะไปใส่ใบตอง แล้วก็ไปนำไปนึ่งด้วยกันกับปูเมื่อกี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วง่ายๆเลย แต่ทำนานมาก เราไปนึ่งรวมกันเลย นึ่งแค่ให้หมูสุกปูสุกก็พอแล้ว ไม่ต้องนึ่งนานนะ เดี๋ยวเนื้อปูมันจะแกะไม่ออก เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่หอมมากๆ